หนูว่าผิวที่ผู้หญิงอยากได้คงเป็นแบบขาวๆแบบวิ้งวิ้งเหมือนแบบนางเอกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ออร่ามีออร่าแล้วน้องน้องเคยได้ยินอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ไหมคะที่ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสขาวอะไรเงี้ย
เคยเคยค่ะ
เป็นพวกไหนคะ
คอลลาเจน
คอลลาเจนค่ะ
แบบกลูต้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อแล้วคิดว่าอาหารเสริมเนี่ยมันจะได้ผลไหมคะ
หนูว่าอาหารเสริมมันก็ไม่ไม่ได้มีอันตรายอะไรก็น่าจะกินได้
ค่ะ
ผู้หญิงในดวงใจที่มีผิวพรรณเป็นยังไง สำหรับพี่เนี่ยก็ต้องขาวแล้วก็ดูมีออร่าเวลาแบบออกแดดนะแบบขาวๆก็จะดูดีพี่ก็ว่ามันก็เสี่ยงนะถ้าเผื่อเราไปฉีดเราไปเพิ่มเติมเยอะเกินไปอะไรเงี้ยที่เห็นเป็นข่าวที่ตายๆไปแต่ว่าถ้าเรากินนิดๆหน่อยๆพี่ว่ามันก็คงแบบโอเคอะ
ผิวในฝันก็น่าจะขาวเนียน อมชมพู อืมไม่มีสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารเสริมหรือว่าวิธีที่จะช่วยให้ขาวบางทีเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินว่าอะไรกินคอลลาเจนฉีดคอลลาเจนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีผลข้างเคียงป่ะคะเพราะว่ามันก็ดูทำอะไรกับผิวอะเนาะแบบฉีดเข้าไปหรือกินอะไรมันอาจจะแบบในในแบบในอนาคตมันอาจจะมีผล
ชอบคนที่เหมือนแบบดูใสๆว่าแบบแก้มอมชมพูอะไรเงี้ยฮะ
เคยได้ยินพวกอาหารเสริมในปัจจุบันหรือเปล่าคะที่มันช่วยให้ขาวอะไร
เคยเห็นเขาโฆษณากันก็เยอะเนาะแล้วก็แบบเหมือนคนเขาก็กินกันเยอะอะฮะแต่ก็บางคนก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอะไรเงี้ยครับ
วันนี้นะคะพอดีหนูมีข้อสงสัยนิดหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องความขาวอะค่ะไม่ทราบว่าอาจารย์เคยได้ยินเรื่องกลูตาไทโอนไหมคะที่ตอนนี้กำลังดังมากเลยเห็นเพื่อนๆก็สนใจกันมากว่าช่วยให้ผิวขาวแต่รู้ว่ามันคืออะไรคะแล้วก็มันช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสได้จริงหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับผมสำหรับเอ่อกลูตาไทโอนนะครับตอนนี้เป็นกระแสที่มาค่อนข้างแรงนะครับทั้งเอ่อในรูปของอาหารเสริมนะครับกินกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ฉีดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อจากการศึกษาวิจัยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าการกินกลูตาไทโอนเสริมเนี่ยไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมกลูตาไทโอนได้นะครับฉะนั้นแล้วที่กินกินกันอยู่เนี่ยเอ่ออาจจะไม่ได้ผลนะครับตัวที่สองคือฉีดนะครับนิยมฉีดกันซึ่งอันตรายนะครับอาจจะมีผลข้างเคียงนะครับอาจจะลดเม็ดสีที่สายตาก็มีผลเสียต่อสายตาต่อการมองเห็นได้นะครับวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือเอ่อถ้าอยากที่จะเปลี่ยนเม็ดสีนะครับทางด้านเอ่อ anti aging หรือ aesthetic medicine เนี่ย เวชศาสตร์ความงามการชะลอวัยเนี่ย อาจจะต้องเอ่อเลือกรับประทานอาหารนะครับที่ช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนหรือสารอาหารนะครับที่ช่วยในการที่จะยับยั้งเม็ดสีนะครับก็จะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้นะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้ก็คือต้องรับประทานอาหารที่มันช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วมันจะเป็นอาหารประเภทไหนคะหรือว่าเป็นพวกสาร antioxidant หรือว่าวิตามินยังไงคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออาหารที่ช่วยเอ่อเพิ่มระดับกลูตาไทโอนนะครับตามธรรมชาติเลยเนี่ยของร่างกายเนี่ยก็คืออาหารจำพวกเอ่อพืชตระกูลกะหล่ำนะครับแล้วก็เอ่อพวกแตงโมบรอกโคลีนะครับแล้วก็เอ่อกระเจี๊ยบเขียวนะครับก็จะมีสารที่เอ่อจะช่วยในการกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนได้มากนอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีสารพวกเอ่อสารอาหารอื่นๆนะครับเช่นกรดอะมิโนที่ชื่อว่าซิสตีอีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะครับจะต้องรับประทานร่วมกันกับพวก alpha lipoic acid นะครับแล้วก็ซีลีเนียมแล้วก็วิตามินซีนะครับพวกนี้ก็จะช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนเพิ่มขึ้นได้ก็จะช่วยในการเปลี่ยนเม็ดสีผิวนะครับปรับสีผิวให้กระจ่างใส
ค่ะแล้วอย่างนี้เราจำเป็นไหมคะที่จะต้องทานอาหารเสริม
เออจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นไหมเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเออเลือกรับประทานนะครับผักผลไม้แล้วก็รับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการแล้วเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยถือว่าไม่จำเป็นแต่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยวิถีคนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเร่งรีบกันใช่ไหมครับใช้ วิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่อาจจะมีผลต่อการบริโภคอาหารนะครับก็จะส่งผลต่อภาวะโภชนาการฉะนั้นแล้วอาหารเสริมเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความ สำคัญสำหรับคนที่อาจจะใช้ ชีวิตวิถีชีวิตในการเลือกรับประทานอาหารที่ที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะจำเป็นในการเลือกรับประทานอาหารเสริมทีนี้ก็จะต้องเลือกอาหารเสริมที่มีรายงานการศึกษาวิจัยรับรองนะครับแล้วก็ศึกษาถึง ผลดีผลเสียของอาหารเสริมนั้นๆนะครับก่อนที่จะเลือกใช้เลือกรับประทาน
ค่ะแล้วมันมีสารสกัดธรรมชาติอะไรคะที่ตอนนี้กำลังดังมากเลยเคยได้ยินพวกสารสกัดองุ่นนะคะจาก grape seed พวกนี้จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้จริงหรือเปล่าคะมีผลการยืนยันทางวิทยาศาสตร์อย่างที่อาจารย์กล่าวหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับจริงๆแล้วเนี่ยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับก็มีการศึกษาวิจัยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเองเนี่ยก็มีพวกสาร โพลีฟีนอลนะครับหรือฟลาโวนอยด์ในกลุ่มแอนโทไซยานินพวกนี้จะป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีนะครับแล้วก็ทางด้าน anti aging หรือ aesthetic medicine เวชศาสตร์ความงามชะลอวัยเนี่ยพวกนี้ก็จะใช้สารสกัดจากเมล็ดองุ่นกันเยอะนะครับช่วยในการ ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสก็คือช่วยยับยั้ง การผลิตเม็ดสีผิวได้นะครับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนอกจากเมล็ดองุ่นแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือสารสกัดจากเปลือกสนนะครับพวกนี้ก็มีการศึกษาวิจัยว่าสามารถที่จะใช้ในการยับยั้งเอนไซม์ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับแล้วก็รักษาฝ้านะครับก็มีการศึกษาวิจัยเช่นเดียวกันว่าทำให้ฝ้ากระเนี่ยจางลงได้นะครับ
ค่ะแล้วเราจะ ต้องทานวิตามินหลายๆตัวไหมคะเพื่อให้ได้ผิวขาวกระจ่างใสอาจารย์พอจะมีการแนะนำในการเลือกวิตามินหรือว่าอาหารเสริมยังไงไหมคะ
ครับผมสำหรับเอออาหารเสริมที่แนะนำถ้าเกิดว่าเออจำเป็นที่จะต้องรับประทานนะครับถ้าอยากผิวขาวกระจ่างใสอย่างที่บอกนะครับไอตัววิตามินเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับร่วมกันกับการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับดูแลด้วยเออ skincare product แล้วเนี่ยตัววิตามินเองเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้ที่จะต้องผสานสองกลไกหลักนะครับนอกจากความเป็นเออต้านอนุมูลอิสระ antioxidant แล้วนะครับจะต้องเออเลือกสารอาหารนะครับหรือวิตามินที่ช่วยในการเเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในการเปลี่ยนเม็ดสีผิวนะครับปรับเม็ดสีผิวจากหมองคล้ำให้ขาวกระจ่างใสขณะเดียวกันก็จะต้องทานสารสกัดนะครับจากพวกสารสกัดจากเปลือกสนหรือเมล็ดองุ่นนะครับที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะครับก็จะต้องผสานสองกลไกหลักนี้ร่วมกันเพื่อปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นครับ